มีหลายเรื่องเลยที่ ไอ้ไอ้ไอ้นี่เล็กสุดยอดมีหลายเรื่องเลยที่เขาไม่รู้นี่นะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ้าวเปิดแล้วเหรอ
อีกคลิปหนึ่งครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่นะครับเมื่อเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้นะครับพระอาจารย์เกษมเขมาสุโขนะครับ
เดี๋ยวเสริมสุข
เกษมสุขนะครับวัดประดู่ธรรมาธิปัตย์เขตบางซื่อนะครับ
อืม
นอกจากจะเป็นพระหน้าอ่อนแล้วนะครับ ท่านยังได้ศึกษาคาถาจากเกจิ พระอาจารย์หลายรูปนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อจำเนียร
ก็หลายรูป อ่าเป็นเลขาหลวงพ่อจำเนียรอยู่สิบห้าปี
หลวงพ่อจำเนียรวัดถ้ำเสือนะครับ
จังหวัดกระบี่
แต่วันนี้ผมจะมาขอคาถาเมตตามหานิยมค้าขายก่อนครับพระอาจารย์ว่าเมตตามหานิยมเนี่ยพระอาจารย์ เกจิที่เขาให้หรือเกจิที่เขาบอกเนี่ย
เยอะแยะไปหมด
ครับผม มันมันเชื่อถือได้ไหมครับพระอาจารย์
เชื่อถือได้ทุกคาถาถ้าเราทำจริงก็ได้จริงของทุกอย่าง
ครับผม
ต้องทำจริงมันถึงจะได้จริง
อ้าวพระอาจารย์บางคนก็
แล้วทำไม่ได้จริงมันก็ไม่ได้จริง
บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องเหลวไหลพวกคาถาอาคมเนี่ยอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะมันไม่รู้จริงอะดิไอ้ที่คนพูดมันไม่รู้จริงแล้วมันทำไม่จริง
ครับผม
มีเยอะแยะไปคารวะมีเยอะแยะไปแล้วคนที่เขาไม่เชื่อเป็นขนาดด็อกเตอร์เป็นปริญญาโทเป็นนายแพทย์พอเขามาทำจริงๆเขาเชื่อ
กับ เขาทำได้
เขาเขาทำได้เขาเชื่อเพราะว่าโดยภูมิปัญญาโดยสติปัญญาเขาเขาเรียนเก่งอยู่แล้วไง
ครับผม
แต่เพียงว่าเขาทำไม่จริงแต่นั้นเองพอเขาทำมาจริงๆเขาก็เห็นอ่าด็อกเตอร์องอาจชุมสายณอยุธยา
ครับผม ครับ เขา ครับ
เห็นไหมเขาเป็นด็อกเตอร์ผลได้เขาทำจริงเขาก็ได้จริงเขาเห็นจริง
ครับครับผมพระอาจารย์
เขาก็พบมนุษย์ต่างดาวด้วย
อ่าอย่างกับอ่าพระหลวงพ่ออาจารย์นำเนียนเนี่ยมีคาถาเด็ดๆอะไรไหมครับ
หลวงพ่อจำเนียรก็อแอออาเมตตาพุทโธ
อีกครั้งหนึ่งครับ
อแอออาเมตตาพุทโธหลวงพ่อจำเนียรนะ
อแอออาเมตตาพุทโธ
เออ
นี่เป็นคาถาเมตตา
เมตตาอันดับหนึ่ง
ครับผม
คือทางใต้เนี่ยมโนราทุกคณะเขาอแอออาหมด
ออาอแอออาเมตตาพุทโธ
เออ
อันนี้ใช้ใช้ตอนไหนบ้างครับอาจารย์
แล้วก็ ใช้ตอนไหนก็ได้แต่เราต้องการให้เป็นเมตตาค้าขาย
ครับผม
ให้คนเมตตาให้ผู้ใหญ่เมตตาให้สาวเมตตาอะไรก็แล้วแต่ให้หมาหมูกาไก่เมตตาไม่กัดเราไม่ทำร้ายเราก็ใช้ตัวนี้แหละ
ครับ
หลวงพ่อจำเนียรใช้ตัวนี้
อ่า
ท่านก็สอนตัวนี้ท่านเรียนแล้วก็เรียนมาจากพราน
อ่ะ
พรานป่า
ครับ
เมื่อก่อนเป็นพรานป่าแล้ว แกได้รับเคราะห์กรรมตาบอด
ครับ
แกก็ท่องคาถานี้แต่เขาท่องจริงๆจังๆท่องจนเป็นสมาธิ จับรับจ้างจับงูจงอางงูเห่าทุกชนิดเลยสัตว์มีพิษทุกชนิดเขาจับได้หมดเลย
คนตาบอด
คนตาบอดอ่าเมื่อก่อนตอนหนุ่มๆเป็นพรานป่าแล้ววิบากกรรม ทำให้ตาบอด
ครับ
ที่ไปไปฆ่าสัตว์มาเยอะ แล้วปัจจุบันก็เปลี่ยนอาชีพมา ไอ้ที่ไหนว่ามีงูเห่าเข้าบ้านนะแกบอกว่าให้บอกแกแก จูงแกไปแล้วแกไปจับ ไม่มีอะไรเลยแกก็ไปจับดื้อๆเลย
ครับผม
แต่ว่าแกมีคาถา
ครับ
หลวงพ่อจำเนียรไปเรียน
อ่ะ
คาถาเนี่ยตัวนี้แหละ
ครับนี่เป็นคาถาหลวงพ่อจะอแอออาเมตตาพุทโธ
แต่ อืมขอหลวงพ่อจำเนียร
ครับผม
แต่หลวงพ่อจำเนียรมาเติมว่าพุทโธลงไป
อแอออาเมตตา
เออแต่ท่านเติมพุทโธเพื่อว่าจะให้มีพุทธานุสติติดลงไปด้วยมันก็
ออแอออาเมตตาพุทโธ นี่เป็นคาถาค้าขายเมตตามหานิยม
เมเมตตามหานิยมจะไปทำอะไรก็ได้หมดนั่นแหละจับสัตว์ร้ายก็ไม่กัดด้วยงูเห่างูจงอางหวงไข่ยังไม่กัดเลย
ครับผม
แล้วก็พิสูจน์มาแล้วหลวงพ่อจำเนียรก็ไปดูชาวบ้านเชื่อหมด
ครับผม
พานชื่อพานอ้นไหม
อ่ะ แล้วหลวงพ่อจำเนียรมีคาถาบทอื่นอีกไหมครับพระอาจารย์
ท่านมีหลายหลายคาถาคาถามีหลายคาถาเราแต่เราไม่ได้เรียน
ครับผม
ไม่ได้เรียนต้องไปถามท่านท่านมีคาถาเยอะระดับนี้ ท่านมีคาถาเยอะ แต่เราก็ไม่ได้เรียนเราเอาเฉพาะที่จำเป็น
ครับ
นะแล้วก็ปลุกธาตุของท่านก็มีท่านก็ท่องแล้วส่วนใหญ่สวดยันเก้าท่านก็ในเจ็ดตำนานสิบสองตำนานนะท่านสวดหมดนั่นแหละ
ครับ ครับ
นะ ทีนี้ในคาถาเนี่ย ในตำราคาถาร้อยแปดมีเยอะแยะไปหมดต้องต้องนี้ เอาสุดยอดเลยไหมล่ะ
ครับ
รัชกาลที่สี่ นิมนต์สมเด็จพุทธาจารย์โตมาในวัง แล้วถามว่าคาถาเนี่ยมีเยอะเหลือเกินมีพันพันพันคาถาหัวโต คาถาไหนล่ะที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอ่าเอาตรงนี้มา
ครับ
แต่หัวโตกับอาจารย์ตอบไม่เหมือนกันนะแต่ก็ต้องยอมท่าน
ครับ
รัชกาลที่สี่ถามว่าหัวโต คาถามีเป็นพันพันคาถาไม่รู้จะท่องคาถาไหนล่ะ แล้วคาถาไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดล่ะหัวโต โยมอยากจะรู้ รัชกาลที่สี่กะไว้แล้วเดี๋ยวหัวโตต้องตอบชินบัญชรแล้วถูกสอกกลับแน่ เพราะอะไรท่านเป็นคนแต่งอ่ะแล้วบอกคาถาของตัวเองอ่ะแต่โอ้โหอวดตัวเองแล้ว
ครับ
สังฆราชยังไม่ได้เป็นเลยเป็นแค่รองสังฆราชสมเด็จพุทธาจารย์โตเป็นตำแหน่งรองสังฆราชนะ
ครับ
แล้วคาถาของสังฆราช ก่อนๆก็มี ใช่ไหมแล้วจะไปสู้สู้ชินบัญชรสู้ชินบัญชรของขัวโตไม่ได้เหรออ่า
ครับ
สมเด็จพุทธาจารย์โตรู้วรจิต รัชกาลที่สี่ ท่านไม่ได้ตอบชินบัญชรเลยตอบไปทำไมให้ถูกสอกกลับอ่ะ
ครับ
ท่านฉลาดอ่ะ ท่านบอกมหาบพิตรคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดคือนะโม อ้าวพลิกล็อก ผิดคาด ไม่ใช่ชินบัญชรหรอกเหรอ ขอถวายพระพรมหาบพิตร จะถือศีลห้าต้องขึ้นนะโมก่อนศีลแปดขึ้นนะโมก่อนศีลสิบขึ้นนะโมก่อนบวชพระขึ้นนะโมก่อน สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นงานมงคลงานอวมงคลขึ้นนะโมก่อนบวงสรวงขึ้นนะโมก่อน จะท่องคาถาอาคม ไหว้ครูบาอาจารย์ ขึ้นนะโมก่อน นะธาตุแม่โมธาตุพ่อ จบ เสียงไม่ขึ้น
อ่า
รัชกาลที่สี่บอกโอเห็นด้วย
ครับ
ถูก นะธาตุแม่โมธาตุพ่อ
สองตัวนี้ ใช้ได้ครอบจักรวาลแล้ว
ครอบจักรวาลนะโมแล้วอาจารย์สอนลูกศิษย์บอกว่า คืองี้เธอต้องเคยเห็นนะบางคนเนี่ยขับรถไปมันผ่านต้นโพต้นไทรผ่านภูเขาผ่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่านศาลเจ้ามันบีบแตรบางคนมันก็ยกมือไหว้
ครับ
นะฮะแล้วก็อาจารย์สอนว่า แม้แต่รถเมล์เหมือนกัน
ครับ
รถเมล์เนี่ยอาจารย์ขึ้นรถเมล์สายหกสิบหกไม่เห็นมันไหว้เราพอจะลงแล้วไปไปสอนมัน บอกเธอ ท่องนะโมไปด้วยตอนยกมือไหว้
ครับ
ถ้าถ้าขับไม่จำเป็นไม่ต้องก็ได้ แล้วก็ลูกศิษย์มันรับไป มันไหว้ตลอดเลย มันเจอศาลเจ้าเจออะไรมันไหว้ตลอดบอกก็ดีนับน้อมดีแต่ขาดอย่างเดียวจำไว้นะ มันต้องมีองค์ประกอบสามนะกายวาจาใจ
คือเราเราเจอศาลเจ้าเจออนุสาวรีย์ที่บีบแตรใส่ทักทายเนี่ยเราต้อง
เจออะไรสิ ไม่ไม่คืองี้ บางที่เนี่ยคนท้องถิ่นเขารู้ว่าโอ้ยตรงนี้เฮี้ยนเจ้าพ่อนี้เจ้าพ่อขุนตาลเฮี้ยนรถผ่านทุกคันก็ต้องบีบแตร
ครับทักทาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คารวะคารวะมึงไม่ใช่เพื่อนกูกูอยู่มาเป็นพันปีแล้วมึงเพิ่งจะเกิดแล้วกูเพื่อนมึงเหรอเดี๋ยวก็ดันด่าอีก
คารวะ คารวะ อ่า ครับผม
คือสักการะนอบน้อม
ครับผม
โดยการบีบแตรเพราะขับรถอยู่มือกุมพวงมาลัยยกมือไหว้ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ ไอ้ลูกศิษย์ที่อาจารย์เห็นเนี่ยหลายคนนะมันยกมือไม่ก็น่าขับรถไม่มันยกมือไหว้
ครับ
ยกมือไหว้บอกว่าเออดีแต่เธอขาดอยู่อย่างหนึ่งมันต้องมีกายวาจาใจ
ครับ
กายเธอยกมือไหว้ได้แล้วใช้ได้ใจเธอนอบน้อมใช้ได้แต่คือขาดวาจา
ครับ ครับ
ไม่ครบสามทำให้ครบเลย
ครับผม
อ่าสามคืออะไรอ่ะ
ครับ
โยมจำไว้นะ ก็สาธุ เบาๆอ่าแต่ต้อง
สาธุเบา
ต้องออกออกเสียงนะ
ๆครับ
มันจะได้ครบไงกายวาจาใจ
เป็นเป็นครับผมสาธุ
เข้าใจวาจาไหม สาธุ แค่นั้นได้สามองค์ประกอบ
ครับผม
แล้วดีกว่าสองดีกว่าหนึ่ง
ครับ
บางคนมันอายมันก็แค่ในใจ
ครับ
สาธุ ไหว้ในใจ
ครับ
อันนั้นก็ได้อย่างเดียวไม่ครบ
ครับ
บางคนมันยกมือด้วย
ครับ
มันก็ได้สองแต่ถ้าเราออกเสียงไปด้วยเบาๆได้สาม
ครับ ครับ
แล้วอันไหนดีกว่า อ่าเห็นไหมก็สามอย่างก็ดีกว่า
ครับ ครับ
เอาแล้วถามอะไรต่อ
พระอาจารย์ครับอ่ะมีคาถาของเกจิอื่นอีกไหมครับพระอาจารย์ที่
โอ้ยมีเยอะแยะเลยเป็นเล่มเลยเนี่ย
ครับผม
เอาป๊อปหยิบเล่มสีดำมาไปซื้อเอาเองไปหาเอาเองแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่ไหวแล้วมันเยอะเยอะเป็นพันๆคาถา
เอา เอาที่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 ใช้ง่ายๆจำง่ายๆอย่างกับเมื่อกี้เมตตามหานิยมเนี่ย
อ่า เอาเอานี่นะล่าสุดที่ได้นะ
ครับ
แล้วก็ทดลองได้ผลนะสำหรับกลัวโรคภัยไข้เจ็บนะ
ครับ
คาถาหลวงพ่อวัดบ้านแหลมมีแค่แปดคำเท่านั้น
ครับ ครับผม
นะ ป้องกันโรคอาจารย์เสกน้ำน้ำกินน้ำมนต์
ครับ
เสกน้ำเป็นน้ำมนต์นะโยมก็เสกน้ำเสกอาหารกินนะ จำว่านะมะละอะ นะเทวะอะ
เดี๋ยวก่อนครับอันเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวพระอาจารย์อีกทีหนึ่งครับ
เออแค่นี้สี่แปดแปดคำ
อัน
อุ้ยมันมีในตำลุกตำราเยอะแยะไป
อันนี้คาถาอะไรครับเมื่อกี้นี้พระอาจารย์
คาถาว่า อ่าป้องกันโรครักษาโรคหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ว่ายังไงครับพระอาจารย์
นะมะละอะนะเทวะอะป๊อปเอาเล่มนู้นมา
อันนี้อันนี้เสกน้ำมนต์กินเองได้
เสกน้ำกินเสกอาหารกินก็ได้ป้องกันโรครักษาโรคได้เด็ก
นะมะละอะนะมะละอะ
นะมะละอะนะเทวะอะจำไว้ว่านะครึ่งข้างหน้าแล้วอะข้างหลังสองบรรทัดนะ
นะ ครับ
บรรทัดละสี่นะมะละอะนะเทวะอะ
นะมะละอะนะเทวะอะ
นะเทวะอะแค่นั้นแหละ
อันนี้คาถาเสกน้ำมนต์กินได้
เสกน้ำเสกน้ำให้
เสกน้ำ
มันเป็นน้ำมนต์เสกน้ำให้เป็นน้ำมนต์
ครับผม ครับผม
แล้วถ้ามีน้ำมนต์อยู่แล้วเสกซ้ำก็ยังได้ อาจารย์ก็เสกน้ำมนต์นี่แหละ
ครับผม
เสกน้ำเป็นน้ำมนต์แล้วเสกน้ำมนต์ก็เฮ้ยไม่ใช่เล่มดำๆคาถาดำๆนั่นถ้าคาถาจะใช้ทุกวันนี้อาจารย์ใช้อยู่
ครับผม
ใช้ใช้อยู่ใช้แบบ
ครับผม
เพราะว่า
นะมะละอะนะเทวะอะ
เออ เราจะได้ช่วยไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็ท่องทุกวันแล้วนึกถึงหลวงพ่อบ้านแหลมนะ
ครับ
ถามท่านแล้วท่านก็บอกว่าใช้ได้คือแต่โบราณสมัยโบราณโรคหาลงเนี่ยโรคหามันเป็นหลายโรคนะ
ครับผม
เอ่อไม่มียาสมัยเมื่อสองสามร้อยปีก่อนไม่มีโรงพยาบาล
ครับ
ก็หวังพึ่งพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแหละ
ครับผม
ให้ท่านทำน้ำมนต์ให้แล้วก็หาย
อ่า
ทีนี้ โรคหาระบาด เนี่ยสุดยอดคาถาเนี่ยมีตั้งเก้าสิบเก้าบาทมีเป็นพันพันพันคาถา
อ๋อ อ๋อเล่มละเก้าสิบเก้าบาทนี้
โอ้ยเขาขายเหลือละห้าสิบบาทยี่สิบบาทก็ขายโละเลหลังเยอะๆเออเออ
อ๋อ เนี่ยเนี่ยเล่มเนี้ย นี่พระอาจารย์โชว์โชว์อีกทีนึงครับ
อ้าวน่ะสุดยอดคาถา
โชว์นี่นี่เล่มนี้ สุดยอดคาถาวาจาสิทธิ์
อืม
พระอาจารย์ทำทำไมพระอาจารย์ทำไมอ่านเล่มนี้ครับ
ไม่ได้อ่านลูกศิษย์ซื้อมาถวายเห็นว่าอาจารย์มีคาถาเยอะก็อยากให้มันแยะ
ครับ ครับ
พอเยอะเรามีเยอะเขาอยากให้แยะเอาไปกันใหญ่เลยกูทั้งเยอะทั้งแยะ
นี่นะครับพระอาจารย์คาถามันเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ได้ไงหรือมันถูกทดลองใช้มันเยอะครับ
เอ่อไม่ศักดิ์สิทธิ์เลย
อ่า
ไม่มีคาถาไหนศักดิ์สิทธิ์เลย
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์มาจากจิตเราอย่างเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะคาถาอะไรก็ตามถ้าจิตไม่เป็นสมาธิไม่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าจิตเป็นสมาธิไม่ต้องใช้คาถาเลยนึกเอาก็ศักดิ์สิทธิ์ พวกจิตอภิญญา
อ่า
ได้ฌานสี่ขึ้นไปอภิญญาไปท่านนึกอย่างเดียวก็เป็นแล้ว
อ๋อ อ๋อถ้าถ้าตอนนี้ถ้าเราไม่จิตเป็นสมาธิเราก็บริกรรมคาถาเพื่อให้จิตเป็นสมาธิ
ก็ใช่แล้วก็อธิษฐานเอา
อ่า
อย่างเช่นหลวงพ่อปานไปเจอกับหลวงปู่ในในป่าในประวัตินะไปเจอกับหลวงปู่และคำคนึง
ครับ ครับ
ท่านก็โยนกิ่งไม้ไปบนอากาศกลายเป็นนกอีกองค์หนึ่งโยนมาเป็นงูแล้วสู้กัน
ครับ
ใช้จิตอย่างเดียวล้วนๆมีหลักฐานเป็นหลักฐานหลวงพ่อจง
ครับ
หลวงไปปลุกเสกกับหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ครับ
อันนี้มีหลักฐานบันทึกแล้วเขาถ่ายรูปขาวดำไว้ติดด้วย
ครับ
โยมเอาขวดไปให้หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เสกน้ำมนต์
ครับ
เสกน้ำมนต์ลงไปในขวด
ครับ
หลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ก็เอา เอามือมาจับแล้วเสก อ๋อท่านบอกว่าอ๋อเอาน้ำมาก่อนเอาน้ำอ่าจำผิด เอาน้ำมาตั้งตั้งขวดเปล่าขวดหนึ่งนะแล้วก็ขวดน้ำขวดหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วท่าน บริกรรมบริกรรม น้ำในขวดน้ำนั่นลงไปในขวดของโยมอ่ะ โดยไม่ต้องเทมันไปเองลงไปเอง
ครับ
นี่คืออาโปกสิณ
ครับ
ส่วนหลวงพ่อจงเห็นอย่างนั้นแล้วบอกว่าอ๋อฉันก็ทำได้ แต่เหนือกว่าหลวงพ่อท่านคล้าย
ครับ
หลวงพ่อท่านคล้ายต้องยกมือไหว้ว่าผมยอมแพ้ท่าน
ครับ
หลวงพ่อจงทำไงอ่ะ หลวงพ่อจงก็มือเปล่าๆเนี่ยอยู่บนขวดเปล่า แล้วเพ่งน้ำไหลออกจากมือท่านลงขวด
ครับ
หลวงพ่อท่านคล้ายบอกว่าผมยอมแพ้ท่านแล้วก็แนะนำลูกศิษย์บอกให้ไปกราบหลวงพ่อจงนะ
ครับ
หลวงพ่อปานวัดบางนมโค มีชื่อเสียงโด่งดังมากกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
ครับ
คนไม่รู้จัก
ครับ
พายเรือมาตั้งไกลไปหาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคไปรดน้ำมนต์ไปขอเครื่องรางของขลังท่านถามว่าโยมอยู่ไหนล่ะที่ฉันอยู่ ข้างๆวัดหน้าต่างในเอ้า แล้วพายเรือผ่านวัดหน้าต่างนอกมาใช่ไหมใช่ค่ะ โอ้โยมเลยดีมาแล้วทีหลังไม่ต้องมาหาฉันนะ
ครับ
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเก่งกว่าฉันอีก
ครับ
ทีหลังไม่ต้องมานี่นะไปหาหลวงพ่อจง
ครับ
แล้วอาจารย์เกษมเนี่ยเจอหลวงพ่อหลวงนาจำลองเป็นเจ้าวาดนะ
ครับ
เป็นเจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกนะ
ครับ
แกมาเล่าให้ฟังให้เล่าให้เจ้าวาดวัดประดู่หลวงพ่อทองใบฟัง
ครับ
แกบอกตอนเด็กๆเนี่ยแกเห็นเพื่อนๆเห็นทุกคนเลยปาฏิหาริย์หลวงพ่อจง
ครับ
ไปวิ่งเล่นกันลานวัดแดดร้อนท่านเรียกว่าเฮ้ยเอ็งจะไปเล่นแดดร้อนๆเที่ยงๆเนี่ยเดี๋ยวไม่สบายลงมานี่มาเล่นกับหลวงปู่นี่
ครับ
หลวงปู่ทำอะไรให้ดู แล้ว หลวงตาจำลองเนี่ยตอนเป็นเด็ก กับเพื่อนๆก็มาขึ้นมาบนกุฏิหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ในประวัติไม่มีเพราะอันนี้เจ้าวาดวัดหน้าต่างนอกตอนเป็นเด็กเล่าให้ฟัง มาเล่าที่วัดประดู่เนี่ย ทีนี้ปรากฏว่าไงอ่ะ ท่านบอกเออเองไปหยิบบาตรหลวงปู่มา
ครับ
แกก็ไปหยิบบาตรมาแล้วบอกเองดูในบาตรมีอะไรไหม
ครับ ครับ
เพื่อนกันห้าหกคนชะโงกดูในบาตรบอกบอกไม่มีอะไรบาตรว่างๆบาตรว่างๆ
ครับ
แล้วท่านบอกว่าไงท่านบอกเองเอาพัดหลวงปู่ไปปิดสิ
อ่า
พอปิดปุ๊บท่านบอกเองลองเปิดดูสิ
ครับ ต้องเปิดดู
พอเปิดดูผึ้งตัวเท่านิ้วโป้งบินออกมาจากบาตร
ครับ
เป็นร้อยๆตัวเลยอ่ะ นะ อันนี้คืออภินิหารของหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก วัดหน้าต่าง
ครับ
แล้วก็เห็นกระตาหลวงตาเห็นตั้งแต่เด็กๆแบบนี้เยอะแยะ อันนี้ไม่ได้ใช้กระถงกระถาหรอกใช้พลังจิตแบบยังไงรูดใบมะขามเป็นต่อ ต่อยนู่นต่อยนี่นะต่อยคนต่อยพม่ารามันเอาละอันนี้เป็น ในนี้รวมมีสี่ร้อยกว่าคาถา
นี่อารมณ์
ตอนนี้เอา เอาสิ่งที่ในโลกนี้
ครับ
ไม่มีใครสอน
ครับ
ไม่มีใครรู้
ครับ
เป็นบุญนะเองมารายการนี้
ใครใครใครได้ดูคลิปนี้นะเป็นบุญ
ก็แน่นอนไม่มีใครสอน
ครับ
แล้วไม่เคยได้ยินที่ไหนด้วย
ครับ
เอาเริ่มต้นยัง
แล้วผมอัดไว้แล้วพระอาจารย์
คอยดูนะ
ครับ
ในโลกเนี้ย ชาวพุทธทั่วโลกนะ
ครับ
เขาถวายอะไรจุดธูปจุดเทียนบูชาพระไหม
ครับ
ถวายธาตุไฟ
ครับ
จุดธูปเทียนบูชาพระ
ถวายธาตุไฟ
ถวายธาตุไฟพระก็ถวายตีสี่ สวดมนต์ไหว้พระแล้ว ถวายอะไรจุดธูปจุดเทียนถวายอะไรธาตุไฟ
ครับ ครับ
อันดับหนึ่ง
ครับ
ต่อมาถวายธาตุน้ำเอาน้ำแก้วหนึ่งไปตั้งบนหิ้งพระบ้าง ถวายธาตุน้ำ
ครับ
ต่อมา ถวายข้าวพระพุทธเวลามี ถวายเพลพระถวายเช้าถวายเพลก็จะต้องถวายข้าวพระพุทธ
ครับ
ในข้าวพระพุทธมีน้ำด้วย
ครับ
มีอาหารข้าวหวานมีผลไม้ด้วย อาหารนั่นคือถวายธาตุดินเพราะผลไม้มาจากดินข้าวมาจากดิน
ครับผม ครับ
ดูนะธาตุไฟอันดับหนึ่ง
ครับ
ที่ชาวพุทธทำนะ
ครับ
ธาตุน้ำอันดับสอง
ครับ
นะธาตุดินอันดับสาม
ครับ
เวลาพิธีกรรมเลี้ยงพระเช้าเพลจึงจะถวายอาหารพระพุทธรูปด้วยถวายข้าวพระพุทธ
ครับ
ถวายเป็นอันดับสาม
ครับ
แต่ธาตุลมไม่มีใครถวายเลยในโลกนี้มีหลวงพ่อเกษมนะที่สอนลูกศิษย์ให้มึงถวายให้ครบ
ธาตุลมด้วยเหรอ
ธาตุลมอ้าวธาตุมันมีกี่ธาตุมันมีสามเหรอ
ผมว่า ธาตุลมผมว่าถวายพัดลมเหรอ
ไม่ใช่ก็ถวายพัดลมก็ได้
ครับ
แต่หลวงพ่อให้ซื้อพัดเล็กๆแล้วพัดถวายด้วย
ครับ
เราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จก็พัดถวายแล้วหลวงพ่อมาใช้ได้ด้วย
ครับ
เราเห็นผลปาฏิหาริย์ด้วย
อ่า
ถวายธาตุลมไม่มีคนไหนพระองค์ไหนในโลกสอนนะ แม้แต่สังฆราชแม้แต่ปริญญาเก้าแม้แต่ท่านประยุทธ์ประยุทธ์โตก็ไม่ได้สอนนะ เพราะท่านเชี่ยวชาญมันคนละด้านกัน
พระอาจารย์ครับทำไมเราต้องถวายธาตุลมครับ
ก็ให้มันครบสี่ธาตุไม่ธาตุไม่มีกี่ธาตุเอาไล่มาธาตุดิน
อ่า
ธาตุน้ำ
ไฟ
ธาตุไฟ แล้วมีธาตุลมไหมในโลกนี้มีธาตุลมไหม
ครับ ครับมี
สี่ธาตุแล้วมึงถวายทำไมละสามธาตุอ่ะ
ทำบุญให้ครบธาตุ
อ่าให้มันครบสี่ธาตุไปเลย
ครับ
ท่านบอกว่า เฮ้ยธาตุลมไม่มีใครสอนไร้สาระ
ครับ
แล้วมึงจุดธูปจุดเทียนให้มันร้อนก็ไร้สาระเหมือนกัน
ครับ
อ้าวมึงถวายข้าวพระพุทธใช่ไหม พระพุทธเจ้าฉันเหรอข้าวอ่ะ
ครับ
ก็ถวายทำไมอ่ะก็ไร้สาระเหมือนกัน
ครับ
ก็เราทำสาระให้มันเป็นบุญ มันก็ได้บุญทุกอย่างมันอยู่ที่จิตถ้าจิตเราสมมุติให้เป็นบุญมันก็เป็นบุญ
ครับ ครับ
โลกนี้มันเป็นโลกสมมุติ
ครับ
ถ้าสมมุติจริงๆมันก็เป็นจริงสมมุติให้เป็นบุญมันก็เป็นบุญ อ่าดูเนอะนะ พระพุทธรูป ดูนะ
ครับ
ลูกพระพุทธเจ้าจริงๆหรือเปล่าถาม
ครับ
พระพุทธเจ้าหน้าตาอย่างนั้นเหรอ
ครับ
หน้าตาเหมือนหลวงพ่อโสธรเหรอ
ครับ
หน้าตาเหมือนพระพุทธชินราชหน้าตาเหมือนพระแก้วมรกตเหมือนใช่ไหม
ครับ
นั่นหน้าพระพุทธเจ้าใช่ไหม
ครับ
อ้าวครับทำไมเราถามว่าใช่หรือไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่
ครับ
เขาสมมุติขึ้นมาสมมุติสมัยนี้เอง
ครับผม
กองทัพของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชมายึดอินเดียได้
ครับ ครับ
มาสมมุติกันตอนนี้เอง
ตอนเกิดขึ้นมาตอนนี้เอง
ก็เกิดสมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชกองทัพมายึดอินเดียได้
ครับผม
แล้วเขามีช่างมีศิลปินของเขาเขามาถามคนอินเดียว่านับถือศาสนาอะไรบอกศาสนาพุทธนะใครเป็นศาสดาพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วหน้าตาพระเจ้าเป็นไง
ครับ
ทั้งประเทศทั้งโลกบอกไม่เคยเห็น
ครับ
อ้าวแล้วจะไหว้ถูกเหรอ บอกมีสัญลักษณ์มี กวางหมอบ มีธรรมจักร เป็นสัญลักษณ์มีดอกบัว
ครับ
อ้าวแล้วพุทธเจ้าไม่มีเหรอบอกไม่มี
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวจะปั้นให้อ้าว ปั้นพระเจ้า ต้นกำเนิดพระพุทธรูป
ครับ
ก็สมมุติขึ้นมา
ครับผม
อ้าวแล้วนี่ถามต่อ ถามนะ
ครับ
เมื่อมันของสมมุติขึ้นมาว่าพุทธเจ้าก็ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้เมื่อสมมุติมาแล้วสร้างพระพุทธรูปได้บุญไหม
ได้บุญ
อ้าว เห็นไหมชาวพุทธตอบหมดเลยได้บุญ
ครับ
แล้วยินดีสร้างด้วยสร้างเป็นทองคำก็มีแล้วเป็นเงินก็มีแล้วเป็นหยกก็มีแล้ว
ครับผม
อ้าวแล้วเชื่อได้ไงว่าได้บุญเห็นไหมบอกแล้วทุกสมมุติถ้าเราสมมุติจริงๆมันก็เป็นจริงตามสมมุติจำไว้ฮะ
ครับ ครับผม
ถ้าสมมุติจริงมันก็เป็นจริงตามสมมุติ
ครับ
อ้าวย้อนกลับมาถวายธาตุลม
ครับ
ก็มึงก็สมมุติเอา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 ธูปเอาเทียนมาจุดให้มันร้อนพระด้วย
ครับ
ได้บุญไหมได้
ครับ
ก็สมมุติไง บอกแล้วถ้าสมมุติจริงๆก็ได้บุญจริงๆอ้าวคราวนี้ถวายน้ำอ่ะได้บุญไหมก็ได้
ครับ ครับ
ถวายอาหารน่ะพระพุทธรูปถวายข้าวพระพุทธอ่ะ สมมุติ พระพุทธรูปก็ไม่ได้ฉัน
ครับ
แล้วได้บุญไหม
ครับ
ได้
นี่นะครับถวายถวายของให้ครบธาตุสี่
ไม่ใช่ก็คือขาดธาตุลมไม่มีใครสอนในโลกนี้ไม่มีใครสอนแต่อยากรู้ไหมใครที่เก่ง
ครับผม ครับ
หลวงปู่อัมพันธ์อาภโนวัดเทพศิรินทร์
ครับ
เป็นเพื่อนสหธรรมิกท่านเจ้าคุณนอเป็นพระหลานเป็นศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ครับ
บอกอาจารย์ว่ามาอาจารย์อายุยี่สิบกว่า บอกกับโชคพดุงเก้าวงวาน แกบอกอาจารย์มาจะลาพุทธภูมิไหม
ครับผม
มีปัญญาบารมีของเก่า
ครับ
รู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้
ครับ
คิดได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาคิดไม่ได้อาจารย์ไม่เชื่อ
ครับ
หลวงปู่ก็พูดเรื่อยเปื่อยไป ปเรียนก็หนึ่ง บาลีก็ไม่ได้เรียน
ครับ
นักธรรมเอกก็ไม่สอบ
ครับ
ความรู้ทางโลกก็แค่โมหก
ครับ
แล้วจะไปรู้กับคนอื่นก็ได้ไงทั้งโลกแต่ผลท้ายแล้วเอ้ยทำไมกูรู้ได้ไงวะ
ครับ อ่า
แล้วทั้งโลกนี้ก็ไม่มีใครรู้
ครับผม
แล้วก็หักล้างไม่ได้ด้วยอ่าเดี๋ยวจะบอกให้อีกอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
มาประชุมโดยไม่ได้นั้นหมายก็ผิดหมดทั้งโลกเลย
ครับ
มันยังคิดไม่เป็นน่ะ
ครับ
สมมุติทุกสมมุติเป็นจริงหมด
ครับ
ถ้าสมมุติจริงๆเช่นสร้างพระพุทธรูป
ครับ ครับ
เห็นไหมมันเชื่อกันหมดว่าสร้างแล้วได้บุญแล้วก็ได้บุญจริง
ครับ
พอตายแล้วก็ไปดูสิใครนั่งสมาธิได้ฌานสี่ก็ไปดูโอ้โหนี่เขาสร้างพระพุทธรูปแล้ว อานิสงส์เกิดมาทีมันเป็นใหญ่เป็นโต
ครับ
ไปเป็นนายกไปเป็นเจ้าเมืองไปเป็นใหญ่เป็นโตทั้งนั้นสร้างพระพุทธรูปนะ
ครับ
นั่นสมมุติจริงๆเพราะโลกเราทั้งโลกมันเป็นโลกสมมุติ
ครับผม
เพราะนั้นถ้าเราสมมุติได้จริงมันเป็นจริงหมดแหละ
ครับ
อ่ะทีนี้จะเอาอะไรต่อ
นี่นะครับข้อคิดดีๆจากพระอาจารย์
ตอนนี้มีมีเนี่ย
เกษมสุขตีเพชรนะครับ
อ่า
กราบนมัสการแค่นี้ก่อนครับผม
อ่าได้เดี๋ยวต่อมาหลังมี